สวัสดีค่ะ อยู่กับนุ่นนะคะ ในช่องหมูนุ่น Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาดูเสี่ยหมูนะคะ เขากำลังรื้ออะไหล่เครื่องอัดฟาง เมสซี่3อยู่ มันเป็นยังไงคะ
นี่ซื้อมามันไม่ตรงรุ่นเลย
หรอ
ขนาดบอกรุ่นไปเนี่ย
เมสซี่3มันหาอะไรยากใช่ไหม
ใช่
ควรซื้อไหมคะ ควรเล่นรุ่นนี้ไหมคะ
ควรครับถ้าจะซื้อของผมอ่ะ มันก็มีคนขายอยู่อะไรเงี้ย แต่ว่าก็ต้องสั่ง การ์ดก็ต้องสั่งผลิตนี่สั่งการ์ดไปตั้งหลายวันแล้วไอ้คนส่งไม่ส่งมาสักทีเนี่ย
อันนี้คือขาย ถ้าขายนี่ขายเท่าไหร่
ถ้าขาย ต้องดูก่อนว่าขายช่วงไหน ราคาจะไม่เหมือนกัน
จะปล่อยใช่ไหม
ถ้าจะปล่อยอ่ะต้องดูช่วงไหน ถ้าเกิดว่าช่วงที่จะลงอัดแล้วเนี่ย 250,000 ต่อรองได้ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ถ้าเกิดว่าอัดฟางเสร็จเงี้ย ล้างเก็บเงี้ย ช่วงประมาณ เมษาอย่างเงี้ยเมษาพฤษภาก็ ราคาจะต่ำลงมาหน่อยก็น่าจะอยู่ประมาณ 21 22 ต่อรอง
20ได้ไหม
มาคุยกันดีกว่า
20 บาทอะ
เอาตีนไปเถอะ
อันนี้คันนี้คือเรียบร้อยแล้ว
ยัง
เหลืออะไร
นี่ของมันนี่เป็นแบบนี้นี่ เห็นไหม
เอามันแตกต่างกันยังไงเนี่ย เอามาให้ FC ดูสิ อันนี้คือจะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเหรอ
ไม่เปลี่ยนแต่อันที่มันหัก เอา ดูแตกต่างไงเอา
อืม ขามันยาวกว่า
ยาวกว่าแล้วก็นี่
อืม
ที่จับน็อตจะไม่เหมือนกัน ถ้าอันนี้เอาไปใส่ ถ้าสมมติเอาไปใส่ตรงนี้เนาะนี่รูจับน็อตจะอยู่นี่น็อตกุ้งมันจะอยู่งี้
อืม
มันจะไม่กรอกฟาง ถ้าอันนี้ก็นี่ เหมือนเดิมเดะ
อืม
นี่หัก10 อัน ซื้อมา 12 อัน
ป๊าด หัก10 อันพุ่นปะ
อันนี้นี่ตรงรุ่น
ราคาต่างกันไหมคะ
ฮะ
ราคาต่างกันไหม
ราคาหนวดกุ้งเหรอ
อืม
ต่างนี่สั่งเอานี่40 บาท อันละ40ต้องมีค่าส่ง อันนี้น่าจะอันละ 70-80 บาท
อืม
แต่ว่าใส่ไม่ได้
เอาแพงกว่าแล้วเสือกใส่ไม่ได้อีก
ใช่ ก็บอกรุ่นเขาแล้วดิ
อันนี้ใช่ที่เราไปซื้อที่ปราสาทกันไหม
ใช่ นี่อันนี้นี่เป็นของจอห์นเดีย
อืมสิ
ก็ดัดแปลงใส่กันได้ ก็มีมาดัดปลายมันนิดนึง ใส่ได้ ของจอห์นเดีย แต่ว่าดูเหมือน มันแบบไม่ค่อยเหล็กไม่ค่อยสปริงเท่าไหร่ โอ้โห
นะ
นี่ดูของนอกเลยเนี่ย มันต่างกันเลย
อืม อืม
อันนี้มันจะแข็งแรงกว่า แล้วก็มันไม่ค่อยงอมันสปริงดีกว่า
แล้วใครขับทำไมถึงขับยังไงทำไมทำหักวะ
เขานี่แหละครับ
เออขับยังจังไดให้หักอ่ะ
เอาควักดินควักยังไปทุกทีแล้วเนาะ นี่ลองตัวนี้ดิ มันต้องไปค้ำใส่ก้อนจังหู บางที มันสู้เหล็กนอกไม่ได้อะ
เอาไป อืม แต่ของคันนู้นยังอยู่ดีแข็งแรง
เขาเปลี่ยนมาแล้วมันก็มีหักบ้างเหมือนกัน
แต่
นี่เห็นไหมที่เขาเปลี่ยน
124 มัน
สีแดง
อะไรมันหาง่ายกว่าเนาะ
ๆใช่
อืมเขาเปลี่ยนแค่อันเดียวเอง
หลายอันอยู่ผมจะหมุนให้ดู เปลี่ยนอันนู้นหนึ่งอัน
อืมอ๋อเออ
นี่สองอัน
สองอัน สองอันเองเหอะ
เปลี่ยนมาสองอัน
แค่สองอัน
ยังไม่ได้ตึงโซ่กวักเลย
อันนี้คือถือว่าแบบสภาพดีมาก สวยมาก
สวยๆ
ไปถึงปุ๊บเจ้านั้นลีลาเจ้านี้จ่ายเงินเลยจ้ะ
มัดจำเลยครับ คุณลีลาคุณก็ไม่ได้เครื่องอ่ะ
เพราะว่าชุดมัดมันสวยเนาะ
นี่ถ้าเราเปลี่ยนเฟืองใหม่
อืม
เฟืองเก่าแตก
ใครทำแตก
น่าจะเขาตึงโซ่มาตึงเกินอ่ะ เนี่ยเมื่อก่อนมันบีบงี้ไม่ได้เลยนะ
อืม
แข็งมันเหล็กเลย แต่ตอนนั้นหย่อนเกิน ต้องตึงใหม่
รถเกี่ยวข้าวคุณเป็นยังไงคะเมื่อวานไปเกี่ยว800,000 ไร่ 80 ไร่
ลูกปืนคอแตกครับ อันนี้หย่อน
ทำอะไรนะ
ลูกปืนคอแตก
คุณกดตอนนี้คือทำเสร็จยัง
อย่าง
ไปเกี่ยวเมื่อวานมีปัญหาอะไรไหม
ก็บอกว่าลูกปืนคอแตกครับ
เอาเสร็จแล้วเกี่ยวเสร็จไหม
ไม่
วันนี้ต้องไปเกี่ยวอีก
เกี่ยวเสร็จแต่ตรงสายเก้า
เอาแล้วเหลือตรงไหนเหลือสาย13
ก็นั่นแหละสาย13เกี่ยวได้ฝั่งหนึ่งยังไม่เสร็จเลย ดูชุดมัดครับ สวย ก็ไม่มีอะไรให้ดูแล้วอ่ะก็มีแบบเดิมๆอ่ะก็เดิมๆอ่ะอันนี้ก็ยังไม่เอาออกไปล้าง อันนี้ก็ต้องเอาออกไปล้าง
แล้วทำไมไม่เอาไปล้างล่ะ
เอาไปล้างอะไรรถไถไม่ว่าง ขี้เกียจเปียก นี่ต้องมาทำเราต้องมาทำรูอัดจระบีตรงนี้ใหม่ หนึ่งที่สองที่
ทำไมต้องทำไม
มันไอ้นี่มันเคียวมันเสีย
ก็สมควรเอาไปล้างอยู่หรอกพี่
เวลาอัดแล้ว หมุนอ่ะหมุนหัวจระบีอ่ะแล้วหัวจระบีมันหัก
ดูทุกคนจากน็อตอิหยังเป็นน็อตอิหยัง เวลาซื้อรถอัดฟางอ่ะควรซื้อแบบ เดิมสีแบบเดิมๆมาหรือว่าเขาทำสีให้
ก็ต้องดูด้วย ถ้าสมมุติว่าเราจะทำสี ก็เราก็ต้องไปดูตอนก่อนที่เขาจะทำสีอ่ะ สีเดิมๆมาเลยอ่ะว่า แล้วมันจะมองเห็นหมดเลยว่าตรงไหนมันดีไม่ดีแต่ถ้าเขาพ่นสีทับไปแล้วเราก็ไม่รู้ว่าตรงไหนมันดี ที่สำคัญนะครับชุดมัดชุดนี้ ไม่ต้องพ่นสี เอาไว้เดิมๆดีที่สุด
ทำไม
เดี๋ยวสีมัน ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวสีมันไปโดนเชือกโดนอะไรแล้วมัน
อันนี้คือเสี่ยหมูทำเองนะคะเนี่ย
ใช่
พัดลม ต่อเสร็จยัง
ต่อเสร็จแล้ว เหลือแต่ต่อไฟ เหลือแต่ต่อไฟกับรถต่อไฟสปอตไลท์สอง
แล้วเมื่อไหร่จะได้ไปอัด
ก็ใจเย็นๆสิ
ชาตินี้หรือชาติไหน
ชาตินี้แหละ
โอเคค่ะ เราก็จะมาให้ดูกันแค่นี้แหละอัปเดตนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะ เมื่อไหร่จะได้อัด แต่ก็ยังไม่น่ายังน่าจะยังหรอกเพราะว่าคันนี้ต้องรออะไรอีกนะคะ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนุ่นแล้วก็เสี่ยหมูด้วยนะคะ ก็เป็น สาระหรือเปล่า เล็กๆน้อยๆนะคะ เกี่ยวกับรถอัดฟางมาฝากนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ